สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่54นะครับข้อที่1ถึงข้อที่7ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำอธิษฐานขอทรงป้องกันให้พ้นศัตรูนะครับในพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่54นี้พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดด้วยพระนามของพระองค์และแก้แทนข้าพระองค์ด้วยอานุภาพของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอทรงเงียบพระกรรณฟังถ้อยคำจากปากของข้าพระองค์เพราะคนหยิ่งยโสได้ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ คนไร้ความปราณีเสาะชีวิตของข้าพระองค์เขาไม่ได้ประดิษฐานพระองค์ไว้ตรงหน้าเขาดูเถิดพระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยของข้าพเจ้า องค์ผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ผดุงชีวิตของข้าพเจ้าไว้เราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้า ในขณะที่มีศัตรูอยู่รอบข้างของหลายขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลายได้เหมือนกับผู้เขียนพระคัมภีร์สดุดีตอนนี้ที่ได้เห็นพระลักษณะของพระองค์ในชีวิตอยู่เสมอขอพระองค์เจ้าโปรดให้ข้าหลาย ได้ระลึกถึงพระลักษณะของพระองค์ท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนในพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราคาดว่าอยู่ในพระคัมภีร์เบื้องหลังก็คือ1ซามูเอลบทที่23ข้อ1ถึงที่13นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับชาวฟิลิสเตียมาปล้นเมืองเคอีลาดาวิดอธิษฐานขอพระเจ้าว่าจะไปช่วยเมืองนี้ดีไหม นะครับพระเจ้าก็ทรงตรัสว่าให้ไปช่วยเมืองนี้และเมื่อดาวิดได้ช่วยเมืองแล้วปรากฏว่าคนของซาอูลตามดาวิดมาดาวิดก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าควรอยู่ในเมืองนี้ที่เขาได้ช่วยกู้เอาไว้หรือจะออกจากเมืองดีพระเจ้าทรงตรัสกับเขาว่าให้นำกองทัพของเขาออกไปจากเมืองนี้ ขอบคุณพระเจ้าครับนั่นเป็นเบื้องหลังพระคัมภีร์ตรงนี้ดาวิดอธิษฐานขอพระเจ้าขอการปกป้องและเขาเห็นลักษณะของพระเจ้า3ประการด้วยกันครับอันที่1เขาเห็นว่าพระเจ้าคือผู้ช่วย ท่ามกลางศัตรูของซาอูลที่มาล้อมเขาไว้อย่างน้อย 3,000 คนดาวิดมีอยู่600ครับเมื่อกองทัพของซาอูลมาเราเห็นพระคัมภีร์ในตอนนี้ว่าดาวิดบอกว่าขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ ให้รอดด้วยพระนามของพระองค์ในจุดนี้เนี่ยเราเห็นคำคำแรกก็คือพระเจ้าคือพระผู้ช่วยของเขา ถ้าเราดูในข้อที่4ก็เหมือนกันครับว่าพระเจ้าคือพระผู้ช่วยของเขานะครับในข้อที่7ก็บอกว่าพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากความยากลำบากดังนั้นเองเนี่ยสำหรับดาวิดพระเจ้าคือผู้ช่วยกู้เสมอ คำว่าช่วยกู้หมายถึงอะไรครับหมายถึงดึงเขาขึ้นออกมาจากสิ่งต่างๆที่อันตรายดาวิดสามารถจะพึ่งเมืองนั้นนะครับแต่ดาวิดไม่พึ่งเพราะรู้ว่าการไปพึ่งมนุษย์นั้นอาจจะเกิดหายนะได้เขาเรียนรู้จากการฟังเสียงของพระเจ้าเพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้าคือพระผู้ช่วยครับและเขาบอกว่าในข้อที่6ข้าพระองค์จะถวายสัตวบูชาตามใจสมัครกับพระองค์เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากพระเจ้าคือผู้ช่วยของเขา ประการที่2ครับเขาเห็นว่าพระเจ้ายุติธรรมคำว่าแก้แทนในพระคัมภีร์ในข้อที่1เป็นการพิสูจน์ว่าเขาเองไม่ได้ทำผิดและพระเจ้าจะเป็นผู้จัดการกับคนทำผิดในข้อที่2เราจะเห็นว่าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเขาในข้อที่3เขารู้ดีว่าคนเหล่านั้นที่ทำกับเขานั้นเป็นพวกหยิ่งยโสและพระเจ้าจะจัดการคนเหล่านั้นในข้อที่5ว่าพระองค์จะจัดการด้วยความเที่ยงธรรมของพระองค์ดังนั้นเองสิ่งที่เราเห็นจากพระคัมภีร์ตรงนี้อันที่1เนี่ยพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยอันที่2พระเจ้ายุติธรรมครับดังนั้นเองถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้าขอให้เรามั่นใจเลยว่าพระเจ้าจะปกป้องเรา นะครับดาวิดอธิษฐานแบบนั้นเพราะมั่นใจและประการสุดท้ายคือพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพในข้อที่1ในตอนท้ายบอกว่าขอแก้แทนข้าพระองค์ด้วยอานุภาพของพระองค์พระเจ้าเต็มไปด้วยอานุภาพข้อที่5พระองค์ทำลายล้างนะครับทำลายสิ้นซึ่งหมายถึงว่าเมื่อพระองค์ทรงกระทำพระองค์ทรงแก้แค้นพระองค์ทรงดูแลพระองค์ยุติธรรมสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือพระองค์จะใช้อานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์จัดการกับคนที่ทำร้ายเขา ดังนั้นเองวันนี้ ถ้าเรามั่นใจว่าเราดำเนินชีวิตถูกต้องกับพระเจ้าสิ่งแรกเลยครับขอให้เราคิดถึงพระผู้ช่วยพระองค์จะเป็นผู้ช่วยเราจากวิกฤตการณ์ทุกด้าน 2 พระองค์ยุติธรรมเสมอและประการที่3พระองค์จะใช้ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่จะเข้าไปและช่วยเหลือเราขอให้เราเหมือนดาวิดครับที่เข้าใจในสิ่งเหล่านี้อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจ้าเป็นผู้นำพาข้าหลายท่ามกลางวิกฤตการณ์ข้าหลายรู้ว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยพระองค์ทรงยุติธรรมและพระองค์ทรงฤทธานุภาพโปรดให้ข้าหลายดำเนินชีวิตด้วยมั่นใจไปกับพระองค์เจ้าเพราะเหตุพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยเป็นผู้ยุติธรรมและทรงฤทธานุภาพในชีวิตของพวกหลาย โอ้พระองค์เจ้าข้าในท่ามกลางวิกฤตอย่าให้ข้าหลายลืมสิ่งเหล่านี้อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมนเชิญพรครับ